สวัสดีตอนเช้าๆครับผมหายามบ่วงหนูเนาะ ใส่ไว้ เศร้ากว่าหลังนี่แหละครับว่าน ใส่ยังมือเศร้าดอก ใหญ่มาแต่หมายพูนทางปีกายผมครับ มัน บ่ได้ครับ ทั้งเขาเขาเจ้ายังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ คือปูบุญ บ่โอ้หมอกกันไรโทรศัพท์ก็สิเปียกคุณ ทางก็ได้ ทางแหลกเลย เสียแล้ว บ่ผ่านครับทาง เสียน้ำหมอกใหญ่ที่โทรศัพท์เด้บาน โอ้หลังนี้ก็คือเก่า มิดมิดแท้ ทางขามนี่ดูโอ้ ขามกับบ่ผ่าน หลังของไต่กับบ่ ครับมีขวยมันขวยหนึ่งครับอยู่โอ้เคียใส่ลัดไปเลย จากสีเป็นยังไงบ่ บ่ออกมาเลย โอ้ หลังนี้ผ่านอยู่ครับปุ่น เดี๋ยวเฮ็ดบ่วงไว้ไหมก่อน แป๊บนึงครับผม เดี๋ยวเปิดละ ขาตั้งกล้องกับบ่ทันได้ซ้อมอยู่ครับห่างครับ อืมบ่ผ่านเสยว่าหลังนี่วะมันไปจังเดียว ไปครับป้อมมาทางพุ่น สิบกว่าหลังยังบ่ผ่านอยู่ นี่หลังหนึ่งเกือบบ่เห็น ไม้กับสี บ่ซัดปานใด บ่ผ่าน ทางนี้ โอ้หลังทางในผ่านอยู่ครับปุ่น หลังนี้คือบ่ผ่านมานี่เดี๋ยวเฮ็ดบ่วงใหม่ๆก่อนครับ ครับทางผมก็ยามมาเบิดเลยสองหลัง เหลืออีกจักหลังวะ สองสามหลังวะ ทางนั้นแหละครับ โอ้หลังนี้ก็บ่ผ่าน อีกสองหลังวะ เห็นไหม ไม้จักไปใส่เบิดเลย หมอกลงถือบ่เห็นเลย เสียละ โอ้โอ้ โอ้หลังนั้นผ่านอยู่ตัวหลังนี้คือบ่ผ่านมา เฮ็ดบ่วงใหม่ๆก่อน เรียบร้อยครับผม หลังนั้นไปใส่โอ้เดี๋ยวไม้ก็ได้ โอ้พุ่นเรียบร้อยแล้วครับพุ่น ตายเอ็นแซนเลย หมดเจาะแล้ว โอ้ไม้ก็น้อยหน่อยเบิ่ง แน่มาสำเร็จสนึงบ่เห็นนี่นะครับ เอาถือหลังไหนยี่นี่วะ โอ้ใส่ใส่รัดไปนี่ครับ เรียบร้อยเลย ตั้งบ่ค่อยเปลี่ยนมาได้ดอก ตัวงามอยู่ อืม เสื้อละบ่วง อืม โอ้ตัวงามครับ มีตัวเดียวนี่บ่ คือผ่านทางผุ่นคือผ่านอยู่ โอ้งามอยู่ครับ โอ้หมดแดงก็กัด เดี๋ยวก่อนปลดก่อนจะเข้า แดงกัดมือ มันมาแล้วครับ หมดแดงเจาะเลย โอ้อ้วนๆ หนูแม่วะ เส้นละลักบวง โอ้นี่ อืม ยอดแล้วคุณ ตายคือลือเอ้ย พอได้กินแล้ววะนี่ไม่ได้กินโดนแล้วเด้ตั้งแต่ พุ่นละ ใส่ได้ตะกี้พุ่นละมันก็ได้เทื่อแรกนะครับปีนี้ ตัวแรกของปีครับ อืมเกือบอึด ให้อากาศมันเย็นอยู่ หมดแดง บ้านสิได้ห้องน้ำหนูก็บ่ได้ห้องน้ำน้ำตาย เกือบมันบ่เห็นอันนี้ก็ได้ มันบังหญ้าบังครับ ไม้กันน้อยๆเท่านั้นไม้ก็ได้ จักหายามครบบ่บุนี่ มัน มื้อเช้ามาหาไม้บ่เห็นเลย อ๋อเรียบร้อยครับ หมดเจาะ เลือ ไปครับมันหมานครับผมกลับไปเฮ็ดหาเฮ็ดแนวยานะกินครับ เดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดลงอยู่ครับผม ไปครับผมบาน มาครับผม อ้อมหนูครับมือนี่บ่ได้กินโดนแล้ว นี่ครับเครื่องแกงตามเรียบร้อยแล้วครับหนูจนเต็มถ้วยครับผม หนูแม่ลูกอ่อนครับผมโอ้มันขนาด อ่อนละ หอมๆอย่างนะครับ ปลาแดกหยอดลงน้ำ ก้าวลด กินมาเลยว่าหยอดปลาแดก หนูใส่เลยครับ ตับง่ายขนาดนี้ ก็ดังกล่องกับมุ้ง โอ้ ลายเติบอยู่ได้หนูตัวนี้ หนูแม่ตัวใหญ่เติบอยู่ครับหนูแม่ ลงกก เฮ็ดมือเดียวมันยากแน่นะ อืมผมใส่ขมขาลังเดี๋ยวฉีกใส่ก่อนครับขมขาลังจาก เบิดก้านหนึ่งก็พอแห้งครับ ง่าเดียวครับผม สำนี้พอ ใส่ขมขาลังเรียบร้อยแล้วครับ ถ่ายังไงครับผมจะได้ปรุงละ เครื่องแกงมัน สูตรนี้ใส่สูตรพริกแกงครับผม พริกแกงใส่น้ำเนาะใส่เครื่องห่อบ่ได้ใส่เบิด พริกแกงให้มันซึมเข้าไปใน เนื้อมันกันครับ รอยสิสุกแล้วก็ค่อยปรุงนะครับผม เดี๋ยวเวลาปรุงน้ำปลาลงเลย น้ำก็หน่อยเลยวะบ่ได้เติมไปอีกบ่ น้ำแห้งหมดไป เติมน้ำสิอีก เป็นน้ำหน่อยที่แดกเลย เอาบาน คืออยู่ดอก เอาผักกระไรครับผม อาใส่ผักครับบานนี้ ชิมก่อน เป็นยังไงวะ เพื่อตีจังหน่อย เกิดมา ใส่ใส่น้ำมันยานี่ อืมกี่หอมมันก็ระบาด ใส่ผักเข้าไปโอ้เต็มกระทะเลย เอาไปเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตา อืม กินโบเบิร์ดได้นี่ผู้เดียว นี่ไว้กินเที่ยงครับผม ไปครับกินบานนี้ มาเด้อครับพี่น้อง จวดกันมาลองข้อหน่อย ยังอยู่หน่อยเดียว มาครับมาครับมาครับมากินข้าว ก็บอกจั่งซี้วะ ซิมใส่หมูก่อน ขมแห้งบ่
อืม
ละพอดีแซ่บขม ของนัดโฟกัส
เอ๊ะ
น้าหนู
คุณซักคิว
ไม่ชักกินเลย
แก้วหวาน
เจ็บ
แซ่บบ่
ไม่มา
แม่หนูมากินเนื้อมันนะกินมัน น่าออก
เป็นที่เด็ดก่อน
สีแดงแดงสีชมพูชมพู
ได้กินตับหนูบ่
อืม กินอยาก
หลังไปเบิ่งแต่ตอนลกขนเป็นจั่งซั้นล่ะ
แม่เอาเนื้อสีชมพูออกนะ
อื้อหือ
หาลูก เลือกไว้ กินหนังสือเฉย
อืม
แม่
พอดี
น้าน่ะกินหนังสือเพราะว่าเห็นรูปไก่อ่ะ
มันกินไปล่ะ
อืมกำลังเห็นนักกิน
อ่า ขม
อืม
เมื่อไหร่เพิ่นเลือกตั้งมันดีละ
ยังวะ มื้อนี้บ่วันที่ใด
มันพาหนูตั้งไปสั่นสาราหางบ้าน
บ่รู้
เอาก็คือไปซื้อของสาราหางบ้าน ก็คือว่าวันที่แปดประกาศวันที่แปดนี่ล่ะ
อืมจักแล้ว อืมพอดีเด้อ จับบ่ได้กินโดน
ก็ปีละเทื่อนะ
อืม เทื่อแรกของปีครับ ครับ อืม